มาเร็วหาหนูเร็ว นี่แม่เห็นหนู มาเร็ว ปื๊ดปุ่นอ่ะมึงหูหนูนะเป็นอย่างลูก หืม มีขี้ด้วย มีขี้หนูด้วย ท่าทางต้องตัวใหญ่มากเลย ไหนแม่ดูซิ ใหญ่กว่ามือ มีขี้ด้วย ขี้หนูก้อนเบ้อเร่อเลย ไหนกี้หามาเร็วเอาขุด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  ขุดลูกขุด ขุดหาหนูเร็ว เร็ว หนูอยู่ไหนไม่ใช่ให้กินใบอ้อยให้หาหนู เอา เอาหาหนูก็ไม่เป็น หืม บอกให้หาหนูมากินใบอ้อย ไหนมีตรงไหนอีก โอ้หนูเบ้อเร่อเลย รูก็เบ้อเร่อเลย กี้แม่บอกให้หาหนู หามา ไหนไปดูตรงไหนอีกมีอีก เห็นมีเยอะเลย เห็นอยู่ไหนอีกนะลูก หาแล้วหาหาหา หาอะไรลูก ไหนมันอยู่ไหน กี้ไปหามันมา มันมีเยอะแยะเลย บอกให้หาหนูไปหาของมาเล่นกัน โอ้ ไหนได้อะไรมา ให้หาหนู อ่ะขุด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  ขุดลูกขุด ดูหนูเยอะแยะเลย บอกให้หาหนูก็กลายเป็นว่ามาวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน โอ้ย แล้วมีหยุมหัวกันด้วย เอาเข้าไปลูก เอาเข้าไป ตอนเย็นบรรยากาศดีก็เล่นกันไป จบข่าวเลยวันนี้บอกให้หาหนูอะ แล้วก็มานั่งเล่นนอนเล่นกัน อากาศเย็นใช่ไหมลูก ใช่ไหม แล้วใครจะหาหนูให้พ่อ ใครจะหาหนูให้พ่อ มีไหม ไม่มี ไม่มีใครหาหนูให้พ่อเลย ดูหนูเยอะแยะเลยไปหาไปลูกไป ไป ไล่หนูก็ไม่เป็น ชีวิตนี้เป็นอย่างเดียวคือกินกับนอน ใช่ไหม ใช่ไหมโชคดี โอเคเลย ไปเดี๋ยวแม่หาหนูอีกรอบแล้วนะ เราจะได้บอกพ่อ นะ นะ บอกพ่อที่ดักหนูมาดัก ดูหนูมีเยอะแยะ แต่หมาหาไม่เจอ หาไม่เป็น มันก็รูเบลอเลย แต่รูหนู